คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามีเป้าหมายนะครับผมเป็นคอนเทนต์นะเดี๋ยววันนี้ผมจะเติมที่ หนึ่งพัน บาทนะผมจะตีแค่ตัวนิ่มนะ โอเค เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับผมว่าคอนเทนต์นี้จะรอดหรือจะร่วงนะครับ มา อุ๊ย โอเค ตัวแรกโผล่มาก็ได้เลยครับผม โอ้โห ตัวที่สองไม่ได้วะทุกคน ตัวสามตัวนี้มาไหมอุ้ยโดนแย่ง โอเค ช่างมันครับผม ในวันนี้นะเป้าหมายของผมเนี่ยคือผมจะตีแค่ตัวนิ่มตัวเดียวนะครับผมไม่ตีตัวอื่นเลยนะ คือตัวอื่นผมจะปล่อยผ่านไปเลยนะครับผม โดยใช้แค่ bet สิบนะครับผมกับทุน หนึ่งพัน นะครับตอนนี้ก็ไม่ทันไรก็เหลืออยู่ เก้าร้อย อุ้ยเอาอะมาครับผม โอเค ตอนนี้กลับมาที่ หนึ่งพัน นะครับผม เมื่อกี้พูดผิดนะ ตอนแรกไม่ทันไรก็เหลืออยู่ที่ แปดร้อย ผมตอนนี้กลับมาที่ หนึ่งพัน แล้ว มา เดี๋ยวเรารอตัวนี้มันก่อนนะครับผม ระหว่างนี้ อุ้ยล่างซ้าย ตีทันไหมตีทันไหม โอ้โห ไม่ได้ได้ครับ ไป เปลี่ยนตัวแล้วครับผม ต้องรอต่อนะครับ ตอนยังไม่มานะ อ่า นี่ไงมาละ ไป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  อุ้ย มาแล้วครับผม โอเค ปรับ bet ขึ้นพันนะครับผม ตอนนี้ อุ้ย เอาว่ามาสองตัวติดเลยครับผม โอเค ถือว่าสวยงามอยู่ครับ มา bet สิบห้าเมื่อกี้ถือว่าตีติดสองตัวเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงกำไรนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ มา ลองตีต่อไปเรื่อยๆครับผม งานนี้ ไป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  รอก่อนนะครับผม ยังไม่มานะ อุ้ยละ โอ้โห ไม่น่าทันครับ โอเค รอตัวต่อไปเลย จริงๆแล้วเนี่ยตัวนิ่มเนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัวยอดฮิตเนาะที่สายตีตุ่นเนี่ยคือน่าจะตีกันบ่อยนะครับผม ตัวนิ่มอ่ะที่ผมเล่นบ่อยๆนะจะมีกบตัวนิ่มนะครับผม แล้วก็กระต่ายนะที่เห็นคนตีบ่อยนะครับผมมองว่าไอ้สามตัวนี้แหละผมมองว่ามันแตกง่ายดีนะครับผมแถมไม่ต้องใช้ไอ้ คือมันอาจจะดูได้แถมมันดูได้เยอะด้วยทำให้เป็นตัวดูแตกง่ายครับผมไม่ใช่ตัวแบบบอสอ่ะ เออวันนี้ผมก็เลยว่าตั้งใจว่าจะตีแค่ตัวนิ่มดูนะครับผมว่าจะรอดหรือจะร่วงเนาะ ไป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 โอ้โหแม่งไม่ติดตัวทุกคน อ่ะผมปรับเป็นยี่สิบห้าอุ้ยโอ้โหนึกว่าได้ โดนแย่งอ่ะทุกคนผมปรับเป็นยี่สิบห้าเมื่อกี้ไม่คุ้มเลย มาไม่เป็นไรครับตอนนี้เหลืออยู่ที่เจ็ดร้อยนะมารอตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปเราต้องได้กำไรจากตัวนี้ครับไม่งั้นคือผมแย่นะ อ่ะรอสักครู่ครับผม โอ้โหไม่มาสักทีวะทุกคน เฮ้ยส่งนี้แย่เนี่ยจริงๆ โอ้ยมาหน่อยมาหน่อย อุ้ยโอ้โหล่างซ้ายไม่ทันเลย อ่ะเออนี่ไงมาโอเคสามร้อยมาอยู่ครับผม โอเคปรับเป็นยี่สิบห้าดูอุ้ยยี่สิบห้าติดครับผมโอเคมาห้าร้อยโอเคส่วนงานเดี๋ยวผมตอนนี้กำไรของเราอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวผมขอใช้ค้อนทอเลยนะมันจะได้เป็นการตัดสินไปเลยผมในตัวนี้เอ้ยมาครับโอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้มาที่ สองพัน นะครับผมกำไร หนึ่งพัน บาทก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมคิดว่าถือว่าคอนเทนต์วันนี้ประสบความสำเร็จนะครับผมปรับค้อนทอตีแตกทีเดียวติดกำไรเลยครับผมก็ถือว่าสวยงามอยู่นะงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ